สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้มาป้อนออเดอร์กราบขอบพระคุณคุณแม่พรนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กค่ะนะคะ เดี๋ยวผลไม้ <laughs> ผลไม้กำลังตามมาน้องกุ๊กกิ๊กเพิ่งเลิกงานนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณนะคะนะคะกราบขอบพระคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่ดูปาด ปาดแตงให้นะคะ แต่ว่าแม่ไม่ได้หั่นเป็นชิ้นให้เขากินเป็นลูกเลยนะคะ ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าเดินทาง ไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ เจริญก้าวหน้าก้าวไกล เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่ที่รักที่เมตตานะคะ ที่เอ็นดูน้องกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะนะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาที่เอ็นดูหนูค่ะ ขอบคุณแม่พรมากๆนะคะ มันลงไม่ได้ลูก เดี๋ยวกุ๊กกิ๊กเหยียบ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สมดังปรารถนานะคะ มองไปเร็วๆๆเงินไหลกองทองไหลมานะคะ พระครูประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่ที่เมตตานะคะ ออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ แม่จ๋า ขอให้คุณแม่ได้ร่ำรวยๆนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้นะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณในความรักความเมตตา ที่คุณแม่มอบให้เรื่อยมานะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ แม่จ๋าหลังเลิกงานให้กับน้องกุ๊กกิ๊กได้ทานนะคะ ขอให้คุณแม่รวยๆนะคะ
ทำไมไม่ออกไปหาเลยคะ
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ แม่จ๋า คุณแม่ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ธุรกิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่จ๋าทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอบคุณแม่ที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะ แม่พรจ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
แม่พอไปซื้อที่ดึงซื้อหน่อย ฮะ แล้วถ้ากี่ชื่อ
ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋านะคะ เดี๋ยว แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่จ๋ากุ๊กกิ๊กก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่พรมากๆนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาออเดอร์ผลไม้นะคะ เปิดปิดร้านให้กับน้องกุ๊กกิ๊กค่ะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ